สติ สติไม่ต้องลุมนั่นไงไอ้ต้อง
ไม้
เอ้า
ถอยถอยถอย
เล่นมาเล่นมาเล่น
เอ้า เอาเหี้ยพวกใครอ่ะ เชื่อแล้วเชื่อแล้วพี่ผมโดนตามคันหนึ่ง ผมโดนเป็นตัวหลุดฮ่าฮ่า ลงมาเลยครับพี่ชาย ไม่ต้องลุมหรอกครับผมมาคนเดียวแหละผมไม่ได้เรียกวอผมไม่ได้คุยกับใครเลย
ไอ้ไม่ไหวหรอครับพี่ชาย
อ่า
ไม่ไหวพี่หรอครับ
เอ้าชิบหายแล้วไม่มีดักแชทเฉยเลย เรียกคนนี้แหละถูกคน ไปพี่ อะไร อะไรครับ
ใจเย็นคนเดียวใจเย็น หน้าหลังพอหน้าหลังพอ
ก็กินยากัน
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยงง เอาเฮียงง เอาเฮียงงว่ะ เอางง เอางง
ยิงยิงได้ไหม
เอางงเอา เอาเอา เอ้า ยิงไม่ตายเอายิงไม่ล่วงเอ้า เอ้า
กินยากัน กินยากันนะไอ้ตัวนี้ยิงไม่ได้
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ อ๋อ
ลุมแทงเลยยิงไม่ได้
ถอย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 
มาเล่นมาเล่นมาเล่น
สติ สติไม่ต้องลุมนั่นไงไอ้ต้อง
ไม้
เอ้า
ถอยถอยถอย
เล่นมาเล่นมาเล่น
เอ้า
ไปแล้วชุบใครแล้วบอกด้วยนะ
ช่วยเพื่อนข้างหลังหน่อยดิอ่ะ
เล่นไปเลยไม้
อารินตี
ไปไป
เอ้า
สวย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 
ใครมีชุบชุบเพื่อน
ห่อได้ห่อห่อได้ห่ออย่าลุม อย่าลุม
อืม
แคนเซิลยังไงวะไอ้ต้อง
ไอเวทชุบกู
แคนเซิลไม่ได้
ไอเวทชุบกูไอเวท
นี่เป็นไรเนี่ย
สวยเวท สวยเวท โอ้ย ชุบเยอะเลย
ไปไหนของมันนะเฮ้ย
อุ้ยสิบนาทีแรกได้ช็อตเลยเหรอ
อย่าลุมครับค่อยๆเล่น พวกเขาอย่าชุบนะ ห่อได้ห่อออกไปก่อนเลยห่อได้ห่อออกไปก่อนเลย
อุ้ยมีของเลยไหมเนี่ย
อลินโทษอลินโทษ
โอ้โหสามร้อยยังเอา เฮ้ย เอ้ย โอ้ย ยี่ โอ้ โอ้สวยพี่โชค พี่โชคเท่ากับกองทัพ เฮ้ยขอบคุณแซมครับพี่ของครับ เฮ้ยช็อตแรกเอาเลย
ห่อได้ห่อหน่อยห่อได้ห่อ
โอ้โห
ตำรวจ
หเสียที่ชุบเยอะจัดเฮ้ยตาลอมา ตาลอ
ห่อได้ห่อห่อเปไปเลยเนี่ยอีกคนนึงอ่ะห่อเปไปก่อน
ครับครับ
พี่ไล่ชุบเอง
สวยเนาะ
ไป รถ สองเคสเนี่ยห่อไปเปหรืออะไรห่อไป
ลูกปลดล็อกพี่
อาริมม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 าริม
ห่อได้ห่อห่อได้ห่อห่อได้ห่อ
ไปก่อนไปก่อนเพราะว่า
ดีมาเยอะเลย มากันเต็มเลย
เอาเปเข้าบ้านนะ เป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 
อุ้ยคุณปิด คุณถูกปิดคำขอ
โอ้ยเขาโดนตำรวจไล่เฉยเลยเป
สครับพี่ลวด พี่ลวดหิวไหมพี่ลวดขอหิวหิว สวยใครครับหน้าชนได้ดี
เออเขาโดนเปเขาห่อเปเขาโดนเปเขาโดนไล่
หิวปะโอ้โหตลอด สวยครับไม่เป็นไร คนเรามีผ้ากันได้ อู้ปวดแขนด้วย โอ้ยหนึ่งอย่างโอ้โห โอ้โห โอ้โห
กระจกนะเขาเขา
เอ้า เอ้า ตลอเอ้าเขาอยู่บนรถไม่ยิงยางต่อเหรอ อ๋อไม่หิวโอเค เอ้า เอ้าถูกปิดคำขอ เอ้า เอ๊บตลอดไปส่งหน่อยครับ
ซ่อมกัน
โอเคครับ
แล้วมึงทำเหี้ยอะไรกูได้วะ
ตอนแรกก็จะไปเอาเกาะชิวๆขับมาเป็นเพื่อนเลย สุดท้ายเอาไม่ใช่ เฮ้ยแต่เราไปส่งพาวได้ไหมครับ
พาวเลยเหรอ
ได้ครับตลาดผมไม่มีรถเลยครับไม่มีสักคันเลย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie.